สวัสดีครับพบกับ FIFA MOBILE ที เอช อีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่งทางภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Shape Shifter นะครับ หรือว่ากิจกรรมจอมเปลี่ยนร่างนั่นเองครับ หรือว่าการโยกย้ายอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นการสลับประมาณนี้นะครับ ในส่วนของนี่ครับที่เราจะเห็นเด่นชัดนะ อย่างเช่นโซแคมเบลอะไรพวกนี้ครับ จากที่เราคุ้นเคยกันในตำแหน่ง ซี บี นะครับ ก็จะไปอยู่ใน striker หรือแม้กระทั่ง วี เอ แอล นะครับเนี่ยครับจากเป็น striker ก็มาเป็น ซี บี นะครับอ่าเวลอนก็เป็น ซี บี อะไรประมาณนี้ครับนะ ก็จะเป็นแบบกิจกรรมแบบว่ากวนๆนิดนึงนะครับของสไตล์ อี เอ นั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมนะครับก็มีอยู่ที่ประมาณสักสิบสี่ วันนะครับ กิจกรรมไม่ยากนะครับ ของรางวัลที่เราจะได้แน่นอน มาดูตรงนี้นะครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
โดยของฟรีแน่ๆนะครับ ถ้าเราทำกิจกรรมครบนะครับ ก็จะมีแมคเคเลเล่นะครับ มีเอเซียนะครับ และที่สำคัญก็คือไมเคิลโอเว่นนะครับ จะมีกิจกรรมอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด quest นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้พี่มาอยู่ที่ สิบเก้า quest แล้วนะครับ กิจกรรมไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะพาหาเทคนิคที่ในการแลกเปลี่ยนโอเว่นให้ง่ายที่สุดนั่นเองครับ โอเคครับ ในส่วนของ quest นะครับ ก็คงต้องบอกเลยว่ามีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด quest นะครับ ก็จะเอา quest ที่สำคัญสำคัญมาให้ฟังแล้วกันนั่นเองนะครับ quest แรกที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็คงจะเป็นตรงนี้ครับสับเปลี่ยนนักเตะจอมแลกเปลี่ยนนะครับให้ ห้า คนนะครับใน สิบเอ็ด ตัวจริงนั่นเองครับพูดง่ายว่าเอานักเตะกิจกรรมนี้ครับเอามาไว้ในทีม ห้า คนนะครับก็จะปลดล็อกตรงนี้ครับนะและที่สำคัญก็คือจะต้อง train ด้วยนะครับ train อยู่อย่างน้อยเนี่ยสามคนนะประมาณนี้นะครับ train สามคนนะอันที่สองครับก็จะเป็นโหมด วี เอส เอ Head to Head นะครับก็จำเป็นจะต้องชนะ แปด แมตช์นะครับตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเล่น วี เอส เอ Head to Head ในแบบ unranked ก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งเล่นกระชับมิตรกับเพื่อนก็ได้ครับ ในระบบเนี่ยก็จะสามารถที่จะคำนวณให้ได้เหมือนกันครับในเรื่องของการชนะนั่นเองครับหรือแม้กระทั่งจำนวนสกอร์นะครับก็นับให้เราด้วยเช่นกันครับขอให้เรามีนักเตะเหล่านี้อยู่ในทีมนั่นเองครับอันที่สามครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำประตูนะครับรู้สึกว่าจะนับสูงสุดนะครับสกอร์สูงสุดเนี่ยอยู่ที่สองร้อยลูกนั่นครับก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับง่ายสุดนะที่จะได้จำนวนสกอร์ให้เยอะที่สุดก็คือเล่น วี เอส เอ กับเพื่อนนะครับหรือแม้กระทั่งลง unranked ก็ได้นะครับลง unranked ก็ได้ก็นับสกอร์ให้เหมือนกันนะครับขอให้เอานักเตะในกิจนี้ลงมาด้วยนั่นเองครับนะก็จะคำนวณให้นั่นเองนะครับแค่คนเดียวก็พอได้อยู่นะครับต่อมาครับก็จะเป็นในเรื่องของการ tackle นะครับเนี่ย tackle ครับสูงสุดเนี่ยจะต้องเก็บอยู่ที่ สามร้อย tackle นั่นเองครับการ tackle เนี่ยเราจะนับในเรื่องของการเล่น skill game ที่เป็นแบบว่า โหมด เก้าสิบ นาทีอะไรประมาณนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็น challenge เล่นกับ bot อะไรพวกนี้ครับหรือแม้กระทั่งเล่น head to head นะครับเราก็คำนวณเหมือนกัน head to head อาจจะลง rank หรือไม่ลง rank ก็ได้ครับเล่นกระชับมิตรก็ถือว่าคำนวณให้เหมือนกันครับขอให้จัดทีมนักเตะเข้ามาในทีมนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นอันว่านับ ไปด้วยนั่นเองครับ และสุดท้ายครับก็คือจะต้องเปิดแพ็คนะครับอยู่ที่ สิบสี่ แพ็คนั่นเองครับ พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นสายฟรีนะครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ วันนะ หรือว่าถ้าใครมีเพชรนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เพชรในเรื่องของการแลกก็ได้นะครับ อืม ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าใกล้โอเว่นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งโอเว่นนะครับก็จาก stat นะครับก็ดูแล้วมีความน่าสนใจนะครับ เป็นตำนานของลิเวอร์พูลครับ เอออันนี้ก็ดูดูแล้วดูจาก stat เนี่ยมีความน่าใช้มากๆนะครับ ถึงใครจะไม่ใช้ยังไงก็เอาไว้สำรองก็ยังดีนะครับเนี่ยเป็นตัวฟรีที่สำรองได้ดีนะ หรือว่าแม้กระทั่งตัวจริงก็ได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นี่พี่ว่าตัวนี้ไม่ขี้เหร่ครับเล่นได้แน่นอนครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีทั้งเวียรี่ฮาจี้แล้วก็เชียร์เลอร์นะครับ จากที่ไปประเมินมาดูแล้วนะครับ พี่ว่าแลกเปลี่ยนพวกนี้อาจจะไม่คุ้มนะ เพราะว่ามันแลกเปลี่ยนแล้วไม่สามารถขายได้ แล้วก็อะไหล่แพงด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะได้ สาม ตัวนี้นะครับ ก็รอราคาลงก่อนแล้วกันนะ อืมก็ประเมินดีๆนะครับ โดยเฉพาะเชียร์เลอร์นี่ราคาไม่แพงนะครับ อะไหล่แพงกว่าในการซื้อขายในตลาดอีกนะ เออฮาจี้ก็คล้ายๆกันครับ เดี๋ยวเวียรี่เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนั่นเองครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ Star Pass ครับ Star Pass นี่ก็ใช้ หนึ่งพัน FIFA Point นะครับอันนี้คือแล้วแต่เราจะเติมหรือไม่เติมก็ได้ครับ แต่ว่านักเตะคนสุดท้ายนะครับในช่องสุดท้ายเนี่ยก็คือจอร์จเบสนะครับก็มีความน่าใช้เหมือนกันนะ จากที่เคยสัมผัสมาเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าโอเคนะจอร์จเบสก็มีความคล่องแคล่วว่องไวตัวสูงด้วยนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับเล่นได้ดีเล่นได้ดีครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะไปช้อนซื้อในตลาดก็ได้นะ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากจะเติมนะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ราคาก็ยังแพงอยู่นี่ครับ และสุดท้ายครับใน quest นั้นเนี่ยเขาต้องให้เปิดแพ็คเนี้ยอยู่ที่ สิบสี่ ครั้งนั่นเองครับนะ ซึ่งจำเป็นจะต้องเปิดทุกวันนะครับ ถ้าใครลืมเปิดอาจจะต้องใช้เพชรในการช่วยนะ เออ ถ้าใครลืมเปิดแม้แต่วันเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมแค่ สิบสี่ วันไงอืมดังนั้นก็ลองมาสุ่มดูแล้วกันนะครับนะ โชคดีก็ได้ของดี โชคไม่ดีก็อาจจะได้ไอเทมอื่นๆ มาช่วยในเรื่องของการอัพทีมนี่ครับนะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ กิจกรรมไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวค่อยมาหาวิธีการหาเงินใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับนะสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ